ภายหลังที่รัฐบาลสยามและรัฐบาลอังกฤษได้ตกลงแลกเปลี่ยนสัตยาบันสนธิสัญญาระหว่างรัฐบาลสยามกับรัฐบาลอินเดียเพื่อการส่งเสริมพาณิชย์ระหว่างพม่าของอังกฤษกับอาณาเขตเมืองเชียงใหม่ ลำปาง และลำพูน หรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามสนธิสัญญาเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก อันเป็นการรับประกันว่าประเทศสราชทางภาคเหนือเป็นดินแดนของสยามอันเป็นการป้องกันการยึดครองของต่างชาติไว้ได้อีกชั้นหนึ่ง แล้วกรมพระยาเทววงศ์วโรปการทรงบันทึกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเกรงว่าการปกครองภายในที่ไม่สู้จะเป็นระเบียบหรือว่าการที่เจ้านายขุนนางทางภาคเหนือเกลียดชังฝรั่งและมักข่มเหงคนในบังคับนั้นอาจเป็นการท้าทายและอาจเป็นช่องทางที่ทำให้อังกฤษฉวยโอกาสใช้กำลังทางทหารเข้าแก้ไขปัญหาอย่างที่ได้ทำกับพม่า และหรือว่าอย่างน้อยการทะเลาะวิวาทกันเองระหว่างเจ้านายขุนนางทางภาคเหนือก็ย่อมจะมีผลกระเทือนถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศและรัฐบาลในฐานะเจ้าของประเทศราชทางภาคเหนือก็ย่อมจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้น แต่แนวทางพระราชดำริที่จะรักษาเมืองเชียงใหม่ดังกล่าวนั้นกลับตรงข้ามกับความเห็นของสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคผู้สำเร็จราชการแผ่นดินซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปการทรงบันทึกไว้ว่าสมเด็จเจ้าพระยายังคงยึดแนวทางการปกครองประเทศราชแบบดั้งเดิมคือไม่ต้องการที่จะให้รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงการปกครองในภาคเหนือแต่อย่างใดด้วยเกรงว่าเจ้านายขุนนางทางภาคเหนืออาจไม่พอใจและอาจก่อการกบฏขึ้น สมเด็จเจ้าพระยาถือว่าเมืองประเทศราชเป็นหัวเมืองสวามิภักดิ์มิใช่เมืองขึ้นกรุง ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับทรงเห็นไปอีกอย่าง ซึ่งในครานั้นมีรับสั่งกับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ว่าฉันสวามิภักดิ์จริงแต่คนตระกูลนี้แต่เมืองไม่ได้สวามิภักดิ์เราตีได้แล้วตั้งให้อยู่ต่างหากใครพูดดังนี้เห็นจะไม่ถูกท่านว่านั่นแลเขาพูดกันอย่างนั้นมันจึงเปรี้ยวนัก ด้วยเหตุดังกล่าวจึงยากนักที่จะหาคนไปจัดการได้สมพระราชประสงค์ ขณะนั้นคงมีแต่พระนรินทรราชเสนีปลัดบัญชีกรมพระกลาโหมที่รับอาสาขึ้นไปจัดการตามพระราชดำริ ด้วยเหตุนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งให้เป็นข้าหลวงที่หนึ่ง และหลวงเสนีพิทักษ์กรมมหาดไทยเป็นข้าหลวงที่สองไปประจำการอยู่ที่นครเชียงใหม่มีหน้าที่ควบคุมดูแลแนะนำให้พระเจ้าเชียงใหม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญาเชียงใหม่ และทำหน้าที่ประสานงานระหว่างกรุงเทพกับหัวเมืองเหนือรวมทั้งเป็นตุลาการศาลต่างประเทศในการพิจารณาอรรถคดีบรรดาคนในบังคับของอังกฤษฟ้องร้องคนพื้นเมืองเป็นจำเลยและคดีที่คนในบังคับของอังกฤษที่ไม่มีหนังสือสำหรับตัวตกเป็นจำเลย กับหน้าที่กำกับการให้สัมปทานป่าไม้ในเขตหัวเมืองเชียงใหม่ ลำปางและลำพูนและยังโปรดเกล้าให้นายสิบและพลทหารราวเจ็ดสิบคนขึ้นมารับราชการพร้อมกันด้วย แต่อย่างไรก็ดีการลงนามสนธิสัญญาเชียงใหม่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จากรัฐบรรณาการมาเป็นราชอาณาเขต ซึ่งเป็นวิธีคิดเดียวกับจักรวรรดิบริติชเจ้าอาณานิคมขณะนั้น มองว่าล้านนาล้าหลังทำให้ต้องเข้าไปปฏิรูป ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก รัฐบาลอังกฤษได้จัดทำสนธิสัญญาเชียงใหม่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ขึ้นแทนฉบับเดิมที่หมดอายุโดยมีเนื้อหาสาระคล้ายคลึงกับสนธิสัญญาเดิมคือเกี่ยวกับเรื่องให้ความคุ้มครองคนในบังคับของทั้งสองฝ่ายเรื่องความร่วมมือในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนการป่าไม้และส่วนที่แตกต่างกันคือว่าด้วยอำนาจของศาลต่างประเทศและการตั้งรองกงสุลอังกฤษประจำเชียงใหม่ แต่ก่อนที่อังกฤษจะส่งรองกงสุลขึ้นไปประจำที่เชียงใหม่นั้นมีข่าวลือว่าได้มีทูตอังกฤษจากพม่าตอนใต้มาเจรจาทาบทามพระเจ้าอินทวิชยานนท์พระเจ้านครเชียงใหม่ว่า สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรมีพระราชประสงค์อยากจะขอรับเอาเจ้าหญิงดารารัศมี ที่ประสูติแด่แม่เจ้าเทพไกรสรราชเทวีไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ เมื่อข่าวลือทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากรอัญเชิญพระกุณฑลและพระธรรมรงค์ประดับเพชรขึ้นไปมั่นเจ้าหญิงดารารัศมีพร้อมกับตาพระราชบัญญัติสำหรับข้าหลวงและตุลาการสำหรับศาลเมืองลาวเฉียงโดยโปรดเกล้า ให้กรมหมื่นพิชิตปรีชากรเป็นข้าหลวงต่างพระองค์ในการกำกับการตามพระราชบัญญัติดังกล่าว พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิชิตปรีชากรที่เสด็จขึ้นมาเชียงใหม่ ได้ทรงหารือกับแม่เจ้าเทพไกรสรราชเทวีฉายาในพระเจ้าอินทวิชยานนท์ที่จะจัดระเบียบราชการให้เมืองสอดคล้องกับสนธิสัญญาเชียงใหม่ฉบับที่สองซึ่งทราบดีว่าสรรพราชการเมืองทั้งปวงอยู่ที่แม่เจ้าเทพไกรสรเสมือนเป็นพระเจ้านครเชียงใหม่เสียเอง แต่ยังไม่ทันจัดระเบียบใดๆแม่เจ้าเทพไกรสรก็เสด็จถึงแก่อสัญกรรมเสียก่อนสิ่งทำให้พระเจ้าอินทวิชยานนท์ทรงไม่มีสติสมปรฤดีเพราะหากไม่เสด็จพระราชทานน้ำอาบพระศพพระราชเทวี ก็จะเสด็จพาพระราชโอรสและพระธิดาเสด็จประพาสตามสวนดอกไม้ไม่รับสั่งกับใครเป็นเหตุให้ราชการบ้านเมืองติดขัดในขณะที่พระราชบุตรนครเชียงใหม่ ก็ทรงไม่รู้เรื่องราชการงานบ้านเมือง ทำให้นับแต่นั้นเป็นต้นมา กรมหมื่นพิชิตปรีชากรจึงทรงจัดระเบียบการปกครองนครเชียงใหม่ด้วยพระองค์โดยลำพัง ผลจากการปฏิรูปของกรมหมื่นพิชิตปรีชากรในสามหัวเมือง นอกจากจะมีผลให้เสนาทั้งหกได้เข้ามามีบทบาทในการบริหารราชการบ้านเมืองแทนเขาสนามหลวง ซึ่งเป็นองค์กรปกครองตามจารีตล้านนา ซึ่งมีมาตั้งแต่รัชสมัยของพระเจ้าบรมราชาธิบดีกาวิละ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่หนึ่งแล้ว ยังส่งผลให้เขาสนามหลวงถูกลดบทบาทลง จนในที่สุดก็ถูกยุบเลิกไป ในรัชสมัยของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ ประกอบกับการที่เจ้านายฝ่ายเหนือ ซึ่งเคยมีบทบาทเป็นเจ้าภาษีนายอากร ต้องถูกลดทอนผลประโยชน์จากส่วยและภาษี รวมทั้งผู้ถือกรรมสิทธิ์ในป่าไม้ ก็ต้องเสียผลประโยชน์ที่เคยได้รับ ได้สร้างความคับแค้นใจแก่เจ้านายฝ่ายเหนือในสามหัวเมืองเป็นอันมาก พระเจ้าอินทวิชยานนท์และพระประยูรญาติจึงพากันฟ้องร้องกล่าวโทษข้าราชการที่ทางรัฐบาลกลางส่งมาเป็นผู้ช่วยเสนาหกเหล่าในการปฏิบัติราชการในด้านการภาษีอากรและด้านการป่าไม้ โดยใช้วิธีเบียดบังในรูปแบบบัญชี และคบคิดกับพวกเจ้าภาษีนายอากรทั้งหลายที่ประมูลผูกขาดการเก็บภาษีทางราชการทำให้ประโยชน์ในการจัดเก็บภาษีตกไปอย่างมากมาย เมื่อพระยาเพชรพิชัยขึ้นมาเป็นข้าหลวงใหญ่ห้าหัวเมืองในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พระยาเพชรพิชัยได้สนับสนุนพระเจ้าอินทวิชยานนท์โดยการออกหนังสือประกาศเรียกร้องให้รัฐบาลกลางยกเลิกตำแหน่งเสนาทั้งหกและยกเลิกระบบภาษีอากรแบบกรุงเทพและขอให้ใช้ระบบแบบเดิมซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่พระราชทานพระบรมราชานุญาตตามที่เสนอมา ถึงกระนั้นพระยาเพชรพิชัยก็ยินยอมให้พระเจ้าอินทวิชยานนท์ใช้พระราชอำนาจแห่งพระเจ้านครเชียงใหม่ยกเลิกตำแหน่งเสนาทั้งหกและยกเลิกภาษีอากรต่างๆโดยพระการโดยสามารถเปิดบ่อนการพนันขึ้นได้อีกครั้งหลังจากที่เลิกไปตามคำสั่งการของกรมหมื่นพิชิตปรีชากร การที่พระยาเพชรพิชัยเอนเอียงไปเอาใจเจ้านายฝ่ายเหนือนั้นทำให้ราชสำนักสยามเรียกพระยาเพชรพิชัยกลับลงมาที่กรุงเทพและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าโสนบัณฑิตเป็นข้าหลวงพิเศษขึ้นมาจัดการรักษาพระราชอาณาเขตเมืองนครเชียงใหม่เพื่อทรงบังคับบัญชาการทหารและพลเรือนป้องกันไม่ให้พวกเงี้ยวยางแดงที่ถูกอังกฤษปราบปรามหลบหนีเข้ามาอยู่ในพระราชอาณาจักรสยามเป็นที่มั่น พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยามหาเทพกษัตริย์สมุหะเป็นข้าหลวงใหญ่ห้าหัวเมืองแทนพระยาเพชรพิชัย ในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองในระหว่างนั้นนายน้อยวงได้เป็นผู้ประมูลเก็บภาษีมาโดยมีผลตอบแทนให้รัฐถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน รูปีต่อปี ด้วยภาษีมากมายเช่นนี้ทำให้ต้องเปลี่ยนวิธีการเรียกเก็บภาษีจากเดิมรายต้นมาเป็นการซื้อขายในพิกัดที่สูงแทน การเก็บภาษีเช่นนี้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรผู้ปลูกและซื้อขายหมากเป็นอันมากทำให้เกิดการลุกฮือขึ้นจนบานปลายกลายเป็นกบฏพญาผาบในช่วงกลางเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สามสิบสอง หวังจะเข็นฆ่าข้าราชการสยามและพ่อค้าจีนในเชียงใหม่ให้หมดสิ้น แต่เมื่อถึงกำหนดตีเมืองเชียงใหม่นั้นก็ไม่อาจกระทำการได้ จากเกิดฝนตกหนักน้ำหลากแม่น้ำปิงแม่น้ำกวงและแม่น้ำขาวล้นฝั่ง ด้วยเหตุนี้เจ้าอุปราชเจ้าบุรีรัตน์ และเจ้านายฝ่ายเหนือจึงสามารถออกปราบปรามและจับกุมกลุ่มชาวบ้านติดอาวุธได้จำนวนหนึ่งแต่พญาปราบสงครามสามารถพาบุตรหลานหนีไปได้ ในสมัยที่พระยาทรงสุรเดชเป็นข้าหลวงใหญ่มณฑลลาวเฉียงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ได้ขยายเขตการปฏิรูปออกไปถึงนครแพร่และนครน่านด้วย สำหรับนครเชียงใหม่ พระยาทรงสุรเดชจัดการหลายด้านซึ่งสามารถรวบรวมอำนาจเข้าสู่รัฐบาลกลางอีกขั้นหนึ่ง ด้านการปกครองในระดับมณฑล พระยาทรงสุรเดชริเริ่มจัดตั้งกองมณฑลลาวเฉียงซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญมาก กองมณฑลมีพระยาทรงสุรเดชข้าหลวงใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด และมีข้าหลวงรองในตำแหน่งข้าหลวงมหาไทยข้าหลวงยุติธรรม ข้าหลวงคลัง ข้าหลวงป่าไม้และมีข้าราชการระดับเสมียนพนักงานประจำอยู่ในกองมณฑล ส่วนการปกครองนครเชียงใหม่ตำแหน่งเสนาหกหลังจากที่ถูกพระเจ้าเชียงใหม่ยกเลิกไปในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า การตั้งเสนาหกตำแหน่งขึ้นมาใหม่พระยาทรงสุรเดชใช้วิธีการที่เรียกว่าอุบายเกี้ยวลาวซึ่งทำให้การเกลี้ยกล่อมพระเจ้าเชียงใหม่เป็นผู้แต่งตั้งข้าราชการในกองมณฑลเป็นพระยาผู้ช่วยหกคนประสบความสำเร็จ พระยาทรงสุรเดชดึงตัวข้าราชการที่ทำการในกองมณฑลมาดำรงตำแหน่งสำคัญเช่นผู้ช่วยเสนาคลังและผู้ช่วยเสนานาทั้งยังดึงเอาตำแหน่งสำคัญทั้งสองมารวมไว้ที่ว่าการมณฑลลาวเฉียง การกระทำดังกล่าว ก็เท่ากับว่าการมณฑลแย่งตำแหน่งและงานต่างๆที่ระดับราชสำนักเชียงใหม่เคยทำซึ่งเจ้านายบุตรหลานเริ่มไม่พอใจเพราะเกรงว่าจะสูญเสียอำนาจต่างๆที่มีอยู่อย่างรวดเร็ว และเกรงว่ารัฐบาลจะยกตำแหน่งต่างๆไปไว้ณที่ว่าการมณฑลเสียหมดจนกระทั่งตนไม่มีอำนาจหน้าที่จะทำกิจการใดๆในด้านการคลัง พระยาทรงสุรเดชรวบอำนาจไว้ ไม่ให้เจ้าเมืองเชียงใหม่และเจ้านายบุตรหลานใช้จ่ายอย่างอิสระโดยกำหนดการจัดการผลประโยชน์ตอบแทนแก่เจ้าผู้ครองและพระญาติวงศ์เป็นเงินปีที่แน่นอนอาทิพระเจ้านครเชียงใหม่ทรงได้รับเงินปีละ แปดหมื่น รูปี เจ้านครลำปาง ปีละ สามหมื่น รูปีและเจ้านครลำพูนปีละ ห้าพัน รูปี ซึ่งในขณะที่ดำเนินการอยู่นั้นพระเจ้าอินทวิชยานนท์ถึงแก่พิลาไลยในขณะที่ตำแหน่งเจ้านครยังว่างนี้ พระยาทรงสุรเดชจึงตัดเงินผลประโยชน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เหลือปีละ สามหมื่น รูปีพร้อมทั้งลดเงินเดือนเจ้านายบุตรหลานที่รับราชการและจัดการโยกย้ายถอดถอนบางตำแหน่งแล้วให้ข้าราชการจากกรุงเทพเป็นแทนพร้อมกับเพิ่มเงินเดือนให้ การจัดการของพระยาทรงสุรเดชรวมถึงปัญหาที่เจ้านายฝ่ายเหนือไม่พอใจจากการปฏิรูปด้านป่าไม้ที่มีมาแต่เดิมอยู่แล้วรวมทั้งถูกริดรอนอำนาจอีก ทำให้สร้างความไม่พอใจแก่เจ้านายฝ่ายเหนือเป็นอย่างยิ่งถึงขนาดแบ่งเขตแดนกันในนครเชียงใหม่ฝ่ายข้าหลวงกรุงเทพอยู่ริมแม่น้ำปิงส่วนฝ่ายเจ้านายฝ่ายเหนืออยู่ในเขตกำแพงเมือง สถานการณ์ตึงเครียดจนพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงแก้ไขโดยเรียกตัวพระยาทรงสุรเดชกลับกรุงเทพแล้วโปรดเกล้าให้พระยานฤทธิราชกิจซึ่งไม่เข้มงวดเช่นพระยาทรงสุรเดชขึ้นไปเป็นข้าหลวงเทศาภิบาลแทน ประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าล้านนาได้ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งอย่างสมบูรณ์หลังการตั้งมณฑลเทศาภิบาลในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง และหลังปราบกบฏเหงียวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ในรัชกาลของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเห็นได้ว่าเป็นการปรับโครงสร้างการปกครองให้เข้ากับรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์แต่ยังไม่ได้สร้างจิตสำนึกความเป็นชาติจึงเป็นนโยบายของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อมา ในรายงานของกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถที่เสด็จไปตรวจมณฑลพายัพพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทรงบันทึกว่า ในส่วนทางราชการนั้นหามิให้มีการใช้คำว่าลาวให้เรียกว่าไทยเพราะต้องการจูงใจให้คนพายัพรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชาติเลิกเป็นประเทศราชกับโคโลนีของฝรั่งนั้นเสีย ซึ่งเห็นว่าการผนวกดินแดนนี้ดูไม่ผิดจากลัทธิอาณานิคมของตะวันตกเลย แต่กลับมองว่าเป็นการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ ข้อที่ว่าการสร้างชาตินิยมเป็นนโยบายนั้นสังเกตได้จากการรายงานตัวราชการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ที่สรุปงานด้านการศึกษาไว้ตอนหนึ่งว่าที่บกพร่องเป็นข้อสำคัญนั้นคือการขาดการสอนให้เป็นคนไทยได้จริงๆคือยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าอันสูงสุดและควรปฏิบัติอย่างไรต่อท่าน แสดงให้เห็นว่าคนมณฑลพายัพ ยังไม่แน่ใจในเรื่องการเคารพพระมหากษัตริย์สยามเป็นเจ้าสูงสุดนอกจากนั้นยังมีความพยายามเปลี่ยนล้านนาให้เป็นไทยและการขจัดภาพจำลาวจากสำนึกของชาวสยาม